ส่วนมากการใช้สบู่ก้อนนะครับที่ถูกวิธีคนไม่ค่อยรู้กันครับ ขั้นแรกนะครับหลังจากแกะแกะสบู่ก้อนออกจากกระดาษหรือจากพลาสติกแล้วนะครับ เราก็ควรที่จะหาที่วางนะครับที่สามารถเป็นตะแกรงครับให้น้ำสามารถลอดได้ครับ เวลาที่จะใช้งานนะครับ อาบน้ำให้เปียกทั่วตัวนำสบู่นะครับไปชุบน้ำนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ทำการถูตัวครับหลังจากถูตัวเสร็จปุ๊บนะครับ ขั้นตอนถัดมาหลังจากใช้งานแล้วต้องล้างทำความสะอาดสบู่ก้อนให้รอบทั่วครับเพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อแบคทีเรียนะครับเจริญเติบโตที่บริเวณสบู่นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ดูครับว่าสบู่ครับไม่เปียกน้ำแล้วใช่ไหมสะบัดสะบัดหน่อยก็ได้ครับหลังจากนั้นเอาไปใส่ตรงที่ชั้นวางตัวสบู่นะครับที่สามารถที่จะกรองน้ำออกได้นะครับไม่ใช่ว่าเอาวางหน้ากับน้ำนะครับถ้าหากทำอย่างนั้นนะครับเชื้อแบคทีเรียก็สามารถเจริญเติบโตได้ครับสบู่ก้อนเนี่ยเขาจะละลายครับกลายเป็นก้อนที่อ่อนนิ่มนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือหมดเร็วกว่าปกติและสิ้นเปลืองเงินที่ต้องไปซื้อเร็วเพิ่มขึ้นนะครับเพียงเท่านี้นะครับคุณก็สามารถใช้สบู่ก้อนล้างกลิ่นกายได้อย่างมีประสิทธิผลแล้วครับแต่สำหรับใครนะครับถ้าหากฟังที่ผมพูดไปแล้วนะครับแล้วรู้สึกว่าขั้นตอนมันช่างยากและยุ่งวายเหลือเกินนะครับง่ายๆครับ นี่เลย สบู่เหลวน้ำกายรีเฟรชนะครับไม่ต้องใช้ที่วางให้ยุ่งยากครับที่สำคัญนะครับไม่ต้องกลัวว่าเชื้อแบคทีเรียจะสะสมครับเพราะยังไงเขาก็ไม่มีทางผสมกันเข้าไปในขวดได้อยู่แล้วครับ